เรื่องนึงค่ะ
พี่พยาบาลและผู้กับลูกทุกคนนะคะ
เรื่องที่
ถึงตัวเราจะห่างไกล แต่ใจเรายังใกล้กันเสมอนะคะ
เรื่องที่ขอมอบอกว่าเป็นผัวเป้
ร้อนช้อนเราล้าง แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
แล้วทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนก็
เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ
แบบ
จะเติมหา
คือทุกคนเข้าใจปะคำว่าผัวเป้อะ
นะเจ้า เราจะอยู่ข้างๆเสมอ
คือรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำที่ดีอะทุกคนทุกคนทุกคนเข้าใจไหม คือแบบคือไอเราอะก็พูดกันเล่นๆในหมู่ member เฉยๆอะแต่ว่าแต่พอทุกคนมาพิมพ์ว่าแบบ ไอ้เป้มาแอบดู หรือแบบมาแอบดูสามีเราหรือแบบ ว่าดูเหรอสามีนู่นนั่นนี่คือจะฉันยังไม่มี ทุกคนเข้าใจปะ ยังไม่มีสามี ยังไม่มี ทุกคนเข้าใจไหมคำว่า เป้ มันเป็นมันเป็นคำที่ฉันแบบ อะ แบบ แล้วก็นั่นแหละ และไอ้คำเนี้ยทุกคนน่ะ ชอบมาพิมพ์เนี่ย ลงแท็กหลักมามาเม้นใน ไอ จี ด้วยในเฟซด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย งงนะงงนะคือทุกคน ไม่ได้ปะ ไม่ได้เลยอยู่ดีๆอ้าวมีก็งง มีเซ็นเซอร์ด้วยอืมต้องเซ็นเซอร์รู้สึกว่า ถ้าเองจะว่าต้องว่าไข่นะเพราะว่าไข่คือต้นทางของคำนี้ทุกคนก็ควรจะรู้ปะ ไม่ไม่อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้แบบตำหนิติเตียนนะเราแบบมานั่งคุยกันจับเข่าคุยคือ คือเราอะคุยกันในหมู่ member แล้วไข่มุกก็มาเล่าให้แฟนคลับฟังอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วแฟนคลับก็ ก็มาพิมพ์ใส่ชั้นเต็มไปหมดเลย ทุกคนเข้าใจปะ ไม่ดูจริงจังกับ Twitter จริงเพราะว่าโลกมีแค่นี้อะค่ะ <laughs> โลกมีแค่ Facebook ไอ จี Twitter แค่นี้คือมันไม่ได้มีแค่ใน Twitter ทุกคนมันมีทั้งในเฟซใน ไอ จี ก็มีมีไปหมดเลยอย่าโกรธใครเด้อไม่ได้โกรธแต่แค่จะมา บอกทุกคนเฉยๆฝากถึงคู่อื่นๆด้วยเป้เด็กมันชิปกันเยอะ คือมันห้ามไม่ได้จริงๆทุกคนแต่ว่าก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการการชิปที่มันแบบว่าโต้งๆอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะหมายถึงแบบการชิปที่แบบว่า มาบอกเราโต้งๆ ทุกคนเข้าใจไหม
เรียนรู้
แบบว่า
เข้า
ที่แบบ
สุด
ที่ที่เออที่มาบอกเราตรงๆมาบอกเราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบแบบ เพื่อนกัน เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าในถ้าในพื้นที่ของ ของทุกคนหรือแบบพูดกับเพื่อนหรือแต่งฟิก แต่งนิยาย อะไรแล้วแต่ก็ตามสบายตามสบายเลยจริงๆ ทุกคนโกรธไหมทุกคนโกรธเป้ไหมคะที่มาพูดเรื่องนี้ ทุกคนเข้าใจกันไหม
ก็แก้ไข
<laughs> พอยกตัวอย่างได้ปะยกตัวอย่างหมายถึงยังไงอะ สรุปจบไลฟ์นี้ <laughs> กระทู้ขึ้นทำไงเนี่ย ไม่ต้องไปด่ากันนะทุกคน ให้มันจบที่ไลฟ์นี้นะ ไม่ต้องไปด่ากันเข้าใจปะ อย่าให้เห็นว่ามีใครไม่ต้องตั้งกระทู้ด่ากันแล้วก็ไม่ต้องไปพิมพ์ด่ากันด้วยทุกคนเข้าใจปะ คือเป้ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าที่พูด ที่พูดไปวันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่รู้ว่าเรียบเรียงคำพูดได้ดีหรือเปล่าหรือว่าพูด ที่แบบว่าทุกคนเข้าใจตรงกันเข้าใจในสิ่งที่เป้จะสื่อจริงๆหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าก็น่าจะน่าจะเข้าใจหรือเปล่า มีใครสงสัยอะไรไหมคะอยากจะให้มันอยากให้มันเคลียร์ แบบทุกคนเข้าใจปะ อยากจะให้มันเคลียร์แบบว่าไม่ได้มีใครแบบเข้าใจอะไรที่แบบว่า สื่อสารไปแล้วแบบไปไปไปแบบตีความที่มันที่มันผิดผิดออกไปจากจุดประสงค์ที่เป้จะให้ทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจว่าอะไรไหนพิมพ์มาสิ <laughs> ทุกคนเข้าใจว่าอะไรพิมพ์มาสิ <laughs> เข้าใจว่าเป้ยังไม่มีผัว <laughs> เข้าใจว่าเป้กำลังขึ้นฮะอันนี้ไม่ได้ขึ้นเลยนะนี่อธิบายแบบอารมณ์เย็นมากเลยนะแต่แค่ สำเนียงหรือว่าการพูดเร็วๆมันเลยดูเหมือนกำลังโกรธอยู่หรือเปล่าไม่ได้โกรธนะทุกคน เพราะว่าถ้าโกรธจะพูดไม่รู้เรื่อง ชิมในขอบเขตด้วยติดแท็กหลักสุดท้ายปอปอยังไม่มีหลัว <laughs> เลขที่เจ็ดเลิกหลักเป้ไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนในวงคนไหนนะคะทุกคน เรา เราสบายดีเราเข้าใจกันดีนะมันมันเป็นปัญหาที่เป้คนเดียวเองมันเป็นปัญหาที่ความรู้สึกของเป้คนเดียวเองเฉยๆค่ะ แต่กับเพื่อนในวงไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร พี่เป้ฝากถึงคนที่ชอบตัดคลิปสั้นๆให้ดูไม่ดีหน่อยค่ะ ก็ฝากว่า อย่าหาทำให้ member โดนด่าเข้าใจปะไม่ต้องกลัวใครจะโดนด่าค่ะกลัวเป้นี่แหละค่ะโดนด่า ไข่มุกคิดมากแน่ๆเลยพี่เป้ ไม่น่านะทุกคน เพราะว่าฉันก็ไม่ได้จะไปด่าไข่มุกนะ ใช่คุณไข่ไม่เกี่ยวสิ มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับเธอนะตอนนี้ บอกแล้วว่าไม่ได้มีปัญหากับเพื่อน member แล้วก็ไม่ต้องไปปั่นว่าฉันจะทะเลาะกับไข่มุกฉันจะไปด่าไข่มุกอีกนะทุกคน กลัวเดี๋ยวมีคนแกล้ง ดี เอ็ม ไปหาไข่มุกนะสิเป้ก็ทุกคนก็ช่วยปกป้องกันด้วยนะคะ สาธุเก้าเก้าค่ะทุกคน ดักทุกทางพยายามจะดักให้ครบทุกทางอยู่ค่ะแต่ยังคิดไม่ออกว่าครบหรือยังมันยังมีทางไหนอีกไหม มันยังมีทางไหนอีกไหมคะไปดักคุณไข่มาก่อนว่าจะมี <laughs> ดี เอ็ม พสดมาหานะ อย่าหาปั่นนะทุกคน ทำไมถึงไม่ชอบ อันนี้หมายถึงไม่ชอบอะไรคะ เอ้าไม่ชอบให้ชิปนะคะ ก็คิดภาพตามง่ายๆว่า ว่าเนี่ย ตอนตอนเรียนอยู่เนี่ย คิดว่าทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ว่าแบบเพื่อนอะ เพื่อนชอบล้อว่า เราอะเป็นแฟนกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งแบบ เออ ไม่ใช่ คือ คือเป็นเพื่อนกัน คือแบบชอบล้อแบบ เอ้ย ชอบกันแน่ๆเลย มันชอบกันนะ มันชอบกัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งถ้าในความเป็นจริงแล้วเรา เราแบบ คือเป็นเพื่อนกันอะ คือทุกคนก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้วปะ หรือเปล่า โอเคนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ ครูก็อยากจะบอกนักเรียนทุกๆคนว่า อย่าด่ากันหลังจากไลฟ์นี้นะคะ <laughs> อย่าหาด่ากันนะคะ ไม่ด่ากันนอกรอบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตั้งกระทู้ด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ อย่าหาปั่นด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ครูสอนไปวันนี้กันครบทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้ามีใคร ไม่เข้าใจเนี่ยก็ เพื่อนในห้องเรียนนี้ก็ช่วยอธิบายให้เพื่อนคนที่ไม่เข้าใจฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ